เอามาเล่นดนตรีดีกว่า
เราใช้เงินอย่างอื่นเยอะมากกว่านี้อีกทำไมจะซื้อเครื่องดนตรีเพื่อให้ลูกไปได้ลูกก็ชอบดนตรีแบบนี้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ครับแล้วทุกวันนี้เป็นไงบ้างครับกับลูกสาวสองคนนี้ก็ตระเวนเล่นดนตรีมีงานเยอะไหมดีกว่ามีคนจ้างไปโน่นไปนี่ไหม
โอ้โห มันก็
นี่เดี๋ยวไปอีกแล้วใช่ไหม
นี่ต้องไปตอน ให้ถึงงานที่โรงเรียนนานาชาติตรงเนี้ยตรงสาทร
อืม อืม
เป็นคลาสสิกของ
ครับ
เป็นเพลงสวดเขาอะ
อืม
งานพวกนี้จะเข้าโบสถ์เข้าเบิร์ด <laughs> เขาเป็นชาวคริสต์เยอะนะ
ครับครับ จริงๆแล้วชีวิตของคุณอีทกับลูกสาวนี่ก็คือเคยทำเทปมาแล้วนะครับ
ครับผม
ทำอยู่ในค่ายของ RS ฮะก็มีอัลบั้มออกมาชุดหนึ่งแล้วก็เจ๊ง
ครับ มันก็ไม่ใช่เจ๊งหรอกคือเขา
ไม่ได้เจ๊งหรอกล้อเล่นล้อเล่นคือทำให้คนรู้จัก
ไม่รู้จะขายยังไงเขา
เขาไม่รู้จะขายอย่างไร
เพราะว่าเขาเคยขายแต่พวกนักร้องอ่ะแต่
ตลาด เขาขายแต่ไอ้น้ำ
เขาขายนักดนตรีไม่ได้อะไรเนี่ย
ใช่ไหม อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ซึ่งเราก็รู้สึก มันก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
เพราะอะไร
ทั้ง ดนตรีก็คือ กิจกรรมที่ดีกับเยาวชนเหมือนกัน
อืมอืม
ไม่ใช่ให้ฝึกแต่คาราโอเกะร้องอย่างเดียวอะไรเนี่ย
ครับครับ อืม
ถ้าเราให้เด็กฝึกกีฬาทุกชนิดนะแล้วก็เล่นดนตรีทุกชนิดอ่ะลองคิดดูดิเพราะว่าปัญหาที่เด็กมันก้าวร้าวเนี่ย
ครับ
รับรองไม่มีแน่นอนเพราะว่าเขาจะมีสมาธิอยู่กับเครื่องดนตรีตัวเองหรือว่ากีฬาที่ตัวเองถนัดนะ
ไม่มีแน่นอน ใช่ไหมฮะ จริงๆมันต้องอยู่ที่พ่อแม่ด้วยนี่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอฮะ
อยู่ที่ผู้ขายของ
อยู่ที่ ผู้ขายของ
ผู้ขายของขายจะขายสินค้าอะไร
ขาย ยิงสปอตบนทีวีแบบถี่ยิบเข้าไปเราก็ซึมซับไปเองโดยไม่รู้ตัวอย่างนี้ใช่ไหมมันก็กลายเป็นเชิงพาณิชย์การค้าไปดนตรีศิลปะหายไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะงั้นเรามาตั้งค่ายเพลงกันไหม
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ ครับผม เอาสิ
<laughs> เอาศิลปะลดอ้าวเดี๋ยวฟังเพลงก่อนดีกว่า
เอาเดี๋ยวพูดเยอะไปละ เดี๋ยวให้เขาบรรเลงที่เขาไปชนะเลิศการประกวดที่สวิตเซอร์แลนด์มานะครับกัน
ฟังเพลงที่สองสาวแล้วก็วงของเขาไปชนะเลิศที่สวิตเซอร์แลนด์มาครับเชิญครับ
ครับผมนะฮะนี่ก็คือกิจกรรมที่ผมว่ามีความสำคัญกับเยาวชนบ้านเรามากๆนะครับนะโดยเฉพาะเด็กๆที่พ่อแม่ไม่สามารถเอาออกจากคอมพิวเตอร์ได้นะครับนะทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นวิชาศิลปะเทควันโดหรือว่าวิชาดนตรีนะครับนะฮะ ขายดีมากๆเพราะว่าพ่อแม่รู้สึกว่าปัญหาใหญ่ของเราก็คือการต่อสู้กับ ระบบ คอมพิวเตอร์ของพวกเรานะครับนะฮะ ก็ถ้าพวกเรามีความ อยากจะมุ่งมั่นในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตและอนาคตผมคิดว่าการได้ทำกิจกรรมพวกนี้สำคัญที่สุดนะครับนะฮะฝึกฝนกันมากๆนะลูกนะถ้าหนูอยากเป็นแบบนกพี่ปิ๊กพี่เปียวก็ศึกษากันเข้าไว้นะครับขยันมากๆนะลูกนะ คุณพ่อคุณแม่ครับ ตบมือให้กำลังใจกับน้องปิ๊กน้องเปียวสักครั้งหนึ่งครับผมนะ เอาบทเพลงที่เขาเล่นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆดีกว่านะที่ไปบันทึกเสียงแล้วบอกว่าเสียงสูงๆแล้วใครจะร้องถึงนะ เป็นเพลงชื่อเพลงว่าจดหมายถึงพ่อนะครับ